Hello everyone ได้เวลาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันแล้วค่ะเด็กๆ คลิปที่แล้วนะคะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการใช้นะคะ การพูดประโยคร้องขอ แล้วก็การตอบประโยคร้องขอกันไปใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะนำมันมาขยายค่ะ เพราะว่าการใช้ประโยคร้องขอเนี่ยนะคะ มันมีรูปแบบการใช้ค่ะ มีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูแบบที่หนึ่งกันเลยค่ะ รูปแบบที่หนึ่งค่ะเด็กๆคือการขอสิ่งของหนึ่งอย่างหรือว่าหนึ่งชิ้นนั่นเอง รูปแบบการถามนะคะจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ Can I have แล้วตามด้วยชื่อสิ่งของค่ะ ส่วนการตอบนะคะ ก็เหมือนที่เราเคยหัดพูดกันไปแล้วนั่นเองค่ะ ต้องตอบแบบนี้ค่ะ Sure here it is แน่นอนมันมีอยู่นี่ไง ส่วนแบบที่สองนะคะ รูปแบบที่สองเนี่ยค่ะ คือการร้องขอสิ่งของหลายชิ้น ตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปค่ะ เราจะใช้รูปแบบนี้นะคะ รูปแบบการถามจะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ Can I have แล้วตามด้วยชื่อสิ่งของเติม s อีกรอบนะคะ Can I have แล้วตามด้วยชื่อสิ่งของที่เติม s ค่ะเด็กๆ ส่วนการตอบนะคะจะเปลี่ยนไปเลย เป็นแบบนี้แทนค่ะเด็กๆ Sure here they are แบบนี้ค่ะแปลว่าแน่นอน พวกมันอยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวเราไปดูรูปประโยคตัวอย่างกันสักสองประโยคนะคะ มาดูค่ะ เราจะแบ่งเป็นทั้งสองรูปแบบเปรียบเทียบให้เห็นกันเลยนะคะเด็กๆ รูปแบบที่หนึ่งค่ะเด็กๆดูนะคะ Can I have a jug jug ในที่นี้นะคะ แปลว่าเหยือกน้ำค่ะ Can I have a jug จึงแปลว่าขอเหยือกน้ำหน่อยสิ ส่วนการตอบค่ะเด็กๆ Sure here it is แปลว่าแน่นอน เหยือกน้ำอยู่นี่ไง แบบนี้ค่ะ รูปแบบที่หนึ่งนะ ส่วนรูปแบบที่สองค่ะเด็กๆ ดูทางฝั่งนี้นะคะ Can I have two hats Can I have two hats เด็กๆเห็นไหมคะคำว่า hats เติม s ด้วย แล้วด้านหน้าคำว่า hats ก็มีตัวเลขอยู่นั่นคือเลขสองค่ะ เขาขอหมวกสองใบได้ไหม เห็นไหมคะ เมื่อขอของสองสิ่งขึ้นไป ชื่อสิ่งของเราจะต้องเติม s คำนามของเราจะต้องเติม s นั่นเองค่ะ ส่วนการตอบตอบแบบนี้แทนนะคะ Sure here they are Sure here they are แบบนี้ค่ะ แน่นอน ของพวกนั้นอยู่นี่ไง พวกมันอยู่นี่ไง แบบนี้ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะเด็กๆ หลักการจำไม่ยากเลยมีอยู่นิดเดียวเอง ส่วนวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ จะให้เด็กๆทำลงในสมุดเหมือนเดิมค่ะ ด้วยการฝึกตั้งคำถามด้วยตัวเองค่ะ โดยคุณครูมีคำกำหนดให้มา สาม คำนะคะ คำแรกค่ะเด็กๆ คำว่า a cup a cup แปลว่าถ้วยกาแฟค่ะ ส่วนคำที่สองค่ะ a book a book แปลว่าหนังสือค่ะเด็กๆ ส่วนคำสุดท้ายค่ะ a fan a fan แปลว่าพัดลมนั่นเอง คุณครูจะให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งคำค่ะ นำลงมาตั้งคำถามด้วย can I have ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เด็กๆเลือกคำว่า book เด็กๆจะต้องเขียนลงไปในสมุดค่ะว่า can I have a book แล้วก็ต้องตอบด้วยนะคะ พร้อมกับวาดรูปด้านท้ายนิดนึง Sure, here it is แล้วก็วาดรูประบายสีลงไปค่ะ แค่นี้เองค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองฝึกทำดูนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมาให้ครูตรวจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ Goodbye.